ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการงานของเมืองพัทยานะคะผลักดันและช่วยส่งเสริมชุมชนได้มีอาชีพ และมีการเรียนรู้ซึ่งนำความรู้เป็นคุณภาพทำให้ชุมชนรู้สึกอบอุ่น และพร้อมที่จะเดินไปกับเมืองพัทยาค่ะ
เมื่อความฝันนั้นใกล้ถึงจุดหมาย เพิ่มความสามารถที่เคยลืมหายไป มือเราถือกล้องแต่เสียงเราส่งไกล เรื่องราวของเราถูกเล่าด้วยใจ จากตลาดชุมชนสู่โลกออนไลน์ จากกลุ่มเล็กๆสื่อสารไปให้ไกล ส่งเสริมเพื่อชุมชน จุดไฟให้คนมีฝัน เพิ่มการเรียนรู้แต่ละวัน ให้เราก้าวไกลอีกขั้น เปลี่ยนมือถือให้เป็นพลัง เปลี่ยนภาพฝัน ให้เป็นจริง ทุกเสียงทุกใจและทุกสิ่ง เป็นจริงได้เสมอ
ถ้าชุมชนเนี่ยที่เขามีอัตลักษณ์สินค้าต่างๆ การนำเสนอ สิ่งที่มีทำให้คนสนใจอย่างไร อันนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ทักษะส่วนหนึ่งก็คือการได้รับการอบรม
ตอนนี้ต้องยอมรับกันค่ะว่าเราไม่ใช่แบบเดินไปซื้อของที่ช็อปอย่างเดียว ทุกอย่างเรากดตึ้งโอนของถึงบ้านแล้ว ทุกอย่างมันออนไลน์หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีสำคัญมากๆ
จากผู้ชมกลายเป็นผู้สร้าง ไม่ต้องรอให้ใครมาชี้ทาง เรียนรู้ลงมือทำจริงทุกอย่าง ให้ชุมชนพัทยาก้าวอย่างยั่งยืน จากตลาดชุมชนสู่โลกออนไลน์ จากกลุ่มเล็กๆสื่อสารไปให้ไกล ส่งเสริมเพื่อชุมชน จุดไฟให้คนมีฝัน เพิ่มการเรียนรู้แต่ละวัน ให้เราก้าวไกลอีกขั้น เปลี่ยนมือถือให้เป็นพลัง เปลี่ยนภาพฝัน ให้เป็นจริง ทุกเสียงทุกใจและทุกสิ่ง เป็นจริงได้เสมอ จากพัทยาสู่โลกกว้าง ภาพและเสียงเราจะสะท้อนหนทาง สร้างตัวตนชื่อเสียงทรงพลัง เพื่ออนาคตและวันข้างหน้า
เมืองพัทยามีชุมชน ทั้งหมด 42 ชุมชน มีความหลากหลายในบริบทของแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ท่านผู้บริหารก็เล็งเห็นถึงเรื่องของ ต้องพัฒนาบุคลากร โดยที่ทางวิทยากร จากโรงเรียนภาพยนตร์กรุงเทพเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรง คาดหวังอย่างยิ่งเลยค่ะ เสร็จสิ้นโครงการจะต้องทำได้
คือวิสัยทัศน์ของท่านนายกเมืองพัทยาที่เราต้องการที่จะสร้างโอกาสให้กับประชาชนของเมืองพัทยาได้มีโอกาสในการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะคะเลยเอานโยบายมาขับเคลื่อนเป็นในเรื่องของเชิงปฏิบัติเทคโนโลยีสร้างโอกาสดิจิทัลสร้างรายได้ให้กับคนเมืองพัทยาค่ะ
เป็นจริงได้เสมอ ทุกเสียงทุกใจและทุกสิ่ง เป็นจริงได้ที่ พัทยาบ้านเรา